น้ำมันใส่ก่อน อ๋อ ก็รอแป๊บหนึ่งนะน้ำมันเนี่ยนี่ขี้หม่ำเนี่ยน้ำมันปาล์มอย่างดีเหมือนกัน นะครับรอสักแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยแล้วก็ใส่กระเทียม นี่ครับกระเทียมเป็นกระเทียมของจีนนะครับมาจากเมือง ฮั่นอู่เหอนะมันเลยอู่ฮั่นไปหน่อยนึง จักรพรรดิฉินเนี่ยเป็นคนปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วคนไทยก็เอามาปลูก นะครับ โลนึงก็หลายตังค์แล้วเนี่ย ใส่กระเทียม
เฮ็ดหยังกินอีกวันนี้เฮ็ดหยังกินอีก
ผัดมะอึครับผม นี่ก็จะผัดมะอึ เดี๋ยวนะครับเจียวกันแป๊บหนึ่ง เร่งไฟหน่อย ปกติชอบเตาถ่านนะ ตอนนี้ก็ อยู่บ้านนะครับ บ้าหวยไปกับเขา เขาบอกว่า มี11อะไรแม่น้ำหนึ่งอะไร911อะไรเขาอะ คุณหม่ำครับเขาเรียกเขาอั้นค่ะแต่พี่หม่ำอยากจะซื้ออ่ะผมก็ให้พี่หม่ำซื้อได้นะอ่ะเราก็ซื้อ11ไป 2,000 ข้างล่างอีก 2,000 ไม่มีสักตัวเลยเดี๋ยวกูเจอนะแม่น้ำหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว4,000เลยงานแห่งบ่มีอยู่แล้ว งานก็บ่ได้ทำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเจอแม่น้ำหนวก
<laughs> หยอกหยอกเด้อแม่น้ำหนึ่งหยอกเด้อ ก็ซื้อเห็นก็ว่าเลขเจ้าดังก็เลยซื้อไปน้ำเขา
ฝัน
911นี่ยังน่ะ
เห็นกบสองตัวไปซื้อก็ไม่ได้อีก88แม่น้ำหนึ่งจุดธูปอีก
เอ
เวรกรรม เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
อมันไปอะไรงวดหน้าว่ากันใหม่นะแม่น้ำหนึ่งนะ ระวังตัวด้วยเจ้าน่ะเขาซื้อบริสุทธิ์เจ้าระวังตัวไว้นะเจ้าน่ะ
น้ำหนึ่งบ่หรือว่าน้ำหนวก
หยอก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 แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งเขาเล่นหนังเล่นละครเป็นเปล่าก็อยากเล่นไหมฮะ
พอไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปหัวในกองอีก
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปไปหัวในกองอีกเดี๋ยวกองกูไม่ได้ทำงานอีก เอามานี่ ครับมาแล้วนี่ฟักทอง
เดี๋ยวเราเองจัดเราเอง
ใส่ไปเลยฟักทอง นี่ คน ครับ ปกติแล้วเนี่ยคนที่ผัดฟักทองอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่เต้าเจี้ยวกันหรอกแต่ผมชอบใส่ครับ
อ้าว ถาม
มันสูตรใครสูตรใครสูตรมันครับ ใส่เต้าเจี้ยวครับ
สูตรเขียวอีกแบบนี้
สูตรเจียวก็เสียวตูดนะครับ เรียบร้อยครับ คนเสร็จปั๊บก็ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยต้องใส่ประมาณพอดีพอดีนะครับ แต่เมียผมถ้ามันผัดนี่มันไม่ใส่น้ำมันหอยครับมันใส่น้ำมันหำครับผม ชอบครับ เรียบร้อยผัด ไป นี่ ครับ ขอ น้ำตาลหน่อยดิ น้ำตาลหน่อยนึง
ดูดีๆนะเดี๋ยวจะเป็นคิว
น้ำตาล หน่อยนึงครับ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วหน่อยนึงนะครับปื๊ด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 
ใส่ปิดพร้อมด้วยกัน
ครับแล้วไข่เนี่ยไปตอกไข่ก่อนนะเอา
เดี๋ยวไปจังต่อเดี๋ยวต่อ
เดี๋ยวตอกไข่นะเดี๋ยวใส่ไข่
เดี๋ยวอบไว้พอดีละต่อไหม
ผัดฟักทองใส่ไข่นะครับ
ไข่เอากี่ใบล่ะคะ
เอาไข่ของผมมีแล้ว2 ใบเอามี5 ใบครับ
อีกห้าก็เป็น7
ครับ
โอเคทำไมไม่ให้แม่นขนาดทำไมไม่ให้แม่นเหมือนเมื่อกี้นี่มันออกอ่ะ79น่ะ
อันนี้ ก็หรี่ไฟลงนิดนึงครับตามมาครับอีกอย่างหนึ่งครับ
เอาคุณ
ถูกหวยไหมครับแม่บ้านครับ
เออ
ถูกหวยไหมครับไม่ถูกนะครับ
นั่งโอ้โหแต่แม่บ้านจะไม่เป็นอะไรทำงานนะ
ตอนนี้ก็ จะก้อยหอยจะก้อยเห็ดนางฟ้านะครับ
น้ำหมวกเอ้ย มา
ก้อยเห็ดนางฟ้านี่ ก็สับสับสับนะครับ ก็อย่าสับละเอียดมากนะครับก้อยเห็ดนางฟ้าเนี่ย ก็ก้อยใส่ที่จริงเนี่ย ถ้าเห็ดนางฟ้ามีก็ให้เห็ดเทวดาก็ได้นะเห็ดเทวดาไม่มีก็เอาเห็ดอะไรก็ได้ที่เป็นเห็ดน่ะก็สับสับก็หั่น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  ก็ไม่ต้องสับให้มันละเอียดนักนะครับ ก็พอให้รู้อ่ะ
โอ้ย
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 หาขวบไง ครับนี่ ครับ
ก็12 ฟอง
สับสับเอาแปลไปช่วยสับหน่อยสิแปล ไปช่วยสับหน่อยสิ
เอาไปนู่นเหรอ
ไปนู่นนี่เอาช่วยกันคนละครึ่งไปสับอีกมาสับแล้วมารวมกันตรงนี้ ไม่ต้องละเอียดมากนะ
เดินก็ไม่ไหวก็อยากออกแล้วเกินกล้องเนี่ย รู้มุมด้วยนะเมื่อกี้มายืนตรงนี้บอกว่าเชิญข้างในก่อนค่ะเชิญข้างนอกก่อน
บางคนก็ไม่เคยกินนะก็เห็นนางฟ้าเนี่ย
เฮ้ยจะเคยกินแต่ยังก็เฮ็ดจะเป็นอันสีน้ำตาลไหม
เห็ดละงู
บ่แมน
เห็ดปวกเห็ดปวก
บ่แมน เห็ดอันกระด้างบ่
เห็ดกระด้าง
ซุปใส่ ซุปใส่บักทั่ว
ครับดีใจคนที่ถูกหวยด้วยนะคนที่ไม่ถูกหวยก็รองวดหน้า นะ
ของขึ้น
ต้องไปคิดเยอะ
แม่น
การพนัน
การพนันบ่ค่อยมักเล่นแต่ว่าหวังผล
ก็ซื้อจากสลากกินแบ่ง สลากกินแล้วไม่ค่อยแบ่งทันทีกินแล้วกินเลยสลากกินแบ่งเนี่ยกินจริงๆ
โควิดแต่อุตส่าห์ว่าสิซอยเนาะนี่แหละช่วงโควิดนี่แหละ
ดีแล้ว
ปานว่าสิซอย
โควิดติดยังมีหายติดโคโยตี้ไม่หายนะ
นี่ สิรุ่นอื่นนี่ เอาก้อยเลยบ่นี่เห็ดนี่ก้อยเลยบ่นี่ก้อยเลยบ่นี่
เอาไปตรวจเอาไปตรวจ
ช่
ครับ
วงโควิดนี่รัดก็กินเต็มๆจ้ะ
ได้เราไปเปลวไหมมาเปลว
แล้วโอ้ยดูสิภาพแรกแล้วเจ้าก็ได้
มานี่ เดี๋ยวเอาหม้อไปใส่ ใส่มาผีเลย
หมอมาใส่คอย
เอามาผีเลยเปลว
ลูกบ่ไหว
ได้หรือเปล่า มานี่มานี่เดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งครับ
รอแป๊บนึง
มานี่มานี่
เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตรงนู้น
อ่า
เนี่ยก็คุยโทรศัพท์อยู่นะคะเรื่องหวยเคลียร์อยู่เพราะว่าถูกหลายเจ้า
นี่
โอ้ไฟแห้งตัวนี้ ดีไฟตรงนี้ดี
อะไรนะ
ไม่แล้ว
เอาน้ำใส่หน่อยเอาน้ำใส่หน่อยน้ำใส่หน่อยดิ เอาน้ำใส่หน่อยสิเอาน้ำใส่นิดนึง
แม่นผู้ถามเนี่ยบอกว่า
ใส่น้ำหน่อยนึง
ขอกินขั้วกระทะ
เอาใส่ปลาแว่มาเลยแปลวใส่ปลาแว่มาเลยใส่น้ำไปแล้วเปล่า ใส่น้ำไปยัง ไหน
เดี๋ยวเอา
เริ่มใส่ชูรส
โอ้ยจะเป็นคนกัน
ชูรสนะครับถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องกินนะครับบ้านผมกินครับ กินจนหัวโปกหมดแล้วเนี่ย
ปิดได้ยังคะ
แบบคนเลยครับใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อยไหม
แล้วแต่ค่ะ
เจ๊แบบมากเลย
ไม่ค่อยอยากออกสื่อช่วงนี้
อะไร คน
เอาคนเลยคน
เลย
ก็คนก็ยืนอยู่3 คน
ไม่ใช่คนนะเดี๋ยว
มันเป็นแต่หมูใช่ไหม หรือจะต้องตีแตกหลายเพราะเดี๋ยวมันจะบังเห็นไข่ขาว
โอเค
แค่คุณไปนั่งมองมันไป
แต่มาเรื่องมา
ไม่ใส่มาหนูก็หรอ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับสุกแล้วก็ใส่นี้ได้เลยนะต้นหอมเนี่ย ต้นหอมที่จริงแล้วก็ใส่ใบโหระพานะครับแต่ผม ฝนมันตกไม่ได้ไปตลาดก็เลยใส่ต้นหอมแทนนะครับ
ฝนมันตกที่จริงเราใส่ผงกะหรี่ก็ได้พูดถึงก็
ฝนมันตก ปัญหากะหรี่ยากช่วงนี้ครับ
ห่วยใส่ผักกระโดดลงไปสมุนจากไหน
โอ้ย
เอาดีเด้ดีเด้ผงกะหรี่เฮานี่
เดี๋ยวต้องใส่แล้ว
นี่
ต้องใส่ต้องใส่แล้ว ต้องใส่แล้ว
ที่ จริงถ้าเป็นตัวแม่จะหอมกว่า
โอ้ย แต่มา
โอ้ยถ้ากระลุกมาได้จะก็ไปหาของกับมันของเจ้าใหญ่โพดได้นี่
เป็นยังไงหรอก็ดีแล้ว
นี่เป็นไงเนี่ย ก่อน ก็สี
โอเคครับตามมาเลย มา ถอยนะถอยนะถอยนะ
รู้เลย มันบอกว่าไฟแห้งเนี่ย
นี่
สิมึงก่อนมามัม สิมึงก่อน
ใส่ไปแล้ว
อันเฮ็ดนี่ก็ขอบคุณคุณสายสินด้วยล่ะ
สายสิญจน์ก็ปลูกเห็ดด้วยนะครับไม่รู้จะทำอะไรอยู่ที่บ้าน
เฮ็ดทุกอย่างก็เฮ็ดยัง
มะนาวใส่หน่อยนึงมะนาวก็คั้นสดๆเลยนะครับ คั้นสดๆนะครับ หนึ่ง มือสั้นละมันเดี๋ยวจะเปียกแล้วว่ากูนี่ สอง
เออเปียกเลยนั่น
ครับอันนี้ขาดไม่ได้นะครับนี่รสชาตินัวไม่กลัวใครเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ หม่ำครับ นี่ น้ำปลาอีกนิดนึง
เอาน้ำปลาเอ้ยน้ำปลาแดกของผู้ใดนั่นน่ะ
ครับ นึกกี้หม่ำครับไม่ใช่ครับไอ้ MUM ครับ
อันนี้คือข้างหน้าออกข้างนอก
เออ โอ้ย
ครับ
ลืมหนึ่งข้าวเหนียวเนาะ
ไม่เป็นไรเสื่อก็ได้
โอ้นี่บักพริกกับขัวเองวะนี่
มันพี่ครัวเองครับ
มีซื้อเขาบ่หรือว่าเฮ็ดเองเบิด
เฮ็ดเองเว้ย ข่อยก็เฮ็ดเองจะเคยเฮ็ดบ่ล่ะที่จะข่อยเฮ็ดเดาอยู่เดียว
เฮ้ย ไม่ว่า
สนุกจริงเว้ย ดูนี่ดูนี่ครับ คนแล้ว ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับจริงๆที่ไม่สระแหน่ใส่ก็สระแหน่ได้เลย โอเคครับ ดีใจคนที่ถูกหวยด้วยนะ
ไม่ ถ้ามีผักแพรวนี่เอาไหมผักแพรวน่ะ
ผักแพรไม่มีแล้ว
ใส่ได้ไหมมีอยู่
ที่ใส่
เอาไหมล่ะ
เอามาดิ
เออกินเป็นหรือผักแพรวอ่ะ
ก็ต้องแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องใช้ที่หลังก็ได้ โอเค
ก็เจ้าต้องไปเบิ้งอันนั้นน้ำเด้อนั่นของเจ้าน่ะก็เอาผักแพรวมาพอดีเจ้าก็โง่กลับมาเฮ็ดอันนี้พอดี
เป็นอันเสร็จพิธีแล้ว
ใส่ซิมึงกันน่ะแซ่บบ่ จะแซ่บใส่กันเนาะบัดนี้ อันนี้คือว่าเฮ็ดกินได้บ้านเฮาก็ซิมแบบบ้านๆนี่กินกับลูกกับหลานนะจ๊ะบ่ต้องแบบ
ขอชูรสลืมใส่ชูรส
ฮะ
ลืมใส่ชูรสครับ พ่อหรือไม่นะ
บ่แม่นลืมใส่ชูรสน่ะบ่เป็นหยังดอกลืมใส่น้ำปลาแดกหลายๆตัวมันจักแซ่บ
ใส่น้ำไปแดกอีกน้อยนึง
ตัวชูโรงก็คือนี่แหละ MUM นี่แหละ รสชาตินัวบ่ย่านเมียพร้อมนะ
ใส่มะนาวหน่อยนะ ออกสมๆนี่นะ
เฮ้ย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 คนเฮ็ดน่ะมากินส้มเด้อบัดเนี่ยผู้อื่นสิกินบ่ได้นะ นี่ไงผักแพรวที่เอามาก่อน โอ้ยไปแล้วจะถือไว้ว่าถือไว้แตกแตนหนีกันเบิดเลย
ก้อยเห็ดนางฟ้านะครับ เออผักแพรวบ่ อันนี้
บ่ได้บ่ได้ดอกมันอันนี้แล้ว บ่ได้บ่ได้มันอันเขา
ซ้ำนะ
มันอากาศมันหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเฝ้าใส่ต้นนี้เอาไหมเพิ่นเห็นซื่อๆมันเป็นผักแพงเนี่ย มันหอมไหม
เออ มันได้ประมาณนึง
เดี๋ยวเขาเด็ดเอานี่มันเป็นบางอันนี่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 
เดี๋ยว
หอมคืออย่างนี้จ้ะ เป็นผู้ดัง หอมจนหึ่นน่ะ โอ้มาได้เดี๋ยวเฮ้ยกินน้ำแข็งมันสิบ่แซ่บซ้ำ
ได้อยู่ได้อยู่ได้เป็นบางอัน
ไม่เปื่อย ได้
ได้เป็นบางอัน เบิดแล้ว นี่ยังล่ะ ได้เป็นบางอันอยู่
เสือฉันจะไม่อยู่ไหนคะ
สะระแหน่น้ำนี่ว่ะ
อันนี้ก็เป็นแต่แซ่บแล้ว
ตำมะขามตัวนั้น
อันนี้ตำมะขามอ่อน ใส่น้ำปลาแดก MUM นะ เราก็ต้องกัดเป็นตอนเป็นตอน มันที่น่ะ เบิ่งเพิ่นพ่อแล้วเฮ้ยมันสิขึ้นมือ
สะระแหน่
บ้านเขากินจะได้แปลกๆเนาะ
อ่ะโอเคแล้วบัดนี้แล้ว เอาจานมาตักบัดนี้
เออเดี๋ยวจะตักเลยบอก
ตัก
ตักจักจานหนึ่งกันเนาะ
กินได้เลยเดี๋ยวได้ว่างก็
ฮะ
อ่ะมาเลยบัดนี้
เอาบักสินมาก่อนจังตักบ่ได้ตักเลย
เอากินมาตักเลยบัดนี้สุกแล้วบัดนั้นน่ะ
เออไปหาไปเบิ่งนั่นไปเบิ่งคุณ
ไปมากันนะ ใส่ไข่เลยไหมใส่ไข่เลย
คุณพ่ออย่าข้าวค่ะ มันอันนี้เขาไม่อยากเราเขาพูดแล้วว่าเป็นผัดอืด
ไปมันได้เลยนี่เฮ้ย
บ่ได้บ่ได้เจ้ามากินแข็งเจ้ามากินมันอ่อนเขามาแข็ง
อ๋อ มันแข็งประมาณกันบ่
มันก็คนละ
ทางสิ ทางที่บ่มันมากินอ่ะ
มันก็คนละอย่างนะ
โอ๊ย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 อีห่าเนี่ยเอ้ย
หลายมือแล้วเด้อ สีเสียกับสีบักอื้อคือกันตัว มีน้ำใจบ่
คนมีลูกอ่อนคนมีลูกอ่อนน่ะระวังไปเด้อคนมีลูกอ่อนน่ะ
ไม่ได้นี่มีน้ำใจมาก
โอ้ย คนมีลูกอ่อนคนมีลูกอ่อนกำลังคันๆระวังเด้อ
ไม่ยังไง
ลูกคุณขี่ใส่กระทะนี่คือเป็นพันบักอื้อ ไปตักกินเนี่ยระวังเด้อเออ
ชัดๆบอกเขาไม่บอกเขาไหม ทีมงานจ่ายง่ายแต่ตัดบักอื้อไปกินเลย
อ่ะไปโอเคพ่อเราไปไหนงุมไว้ก่อน งุมไว้ ไปจบโอเคครับ